สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับพวกเรานะคะ ช่องน้องน้ำเพชรแตงโมจ้า วันนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ วันนี้ฝนตกหนักเลยจ้า น้องน้ำเพชรไม่มีที่อยู่นะคะ ฝนเปียกเฉอะแฉะไปหมดเลยนะจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋า นี่ค่ะ หลังคาน้องค่ะไม่มีสังกะสีนะคะ ฝนตกเปียกหมดเลย น้ำเฉอะแฉะไปหมดเลยค่ะ น้ำเจิ่งนองไปหมดเลยค่ะ น้ำเจิ่งนองไปหมดเลยค่ะ น้องน้ำเพชรน่าสงสารมากเลยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า นี่ค่ะที่อยู่ของน้องค่ะ น้ำข้างหลังน้องเต็มเลยจ้า น้องอยู่กลางทุ่งนะคะ นี่คือบ้านของน้องค่ะ บ้านไม่มีหลังคานะคะ บ้านไม่มีหลังคาจ้า ฝนตกมาก็เปียกหมดเลยนะจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋า น้องอยู่ในน้ำนะคะ นี่น้องอยู่ในน้ำจ้า ฝนตกแรงมากเลย ช่วงนี้ฝนตกอยู่ทุกวันเลยจ้า เหมือนแกล้งน้องน้ำเพชรเลยเนาะ บ้านของน้องน้ำเพชรไม่มีหลังคานะคะ ฝนตกมาก็เปียกหมดเลย น้ำท่วมเลยจ้าน้องน้ำเพชร น้ำท่วมเลย นี่ค่ะ หลังคาบ้านน้องนะคะ หลังคาบ้านน้องจ้า เราต้องเอาสแลมมาคลุมไว้นะคะนี่ เอาสแลมมาคลุมไว้จ้า ฝนตกแบบนี้น้องก็เปียกนะคะ เราถ่ายคลิปให้ท่านดูนะคะ เราถ่ายคลิปให้ท่านดูจ้า เราเปิดไลฟ์ไม่ได้จ้าฝนตกค่ะ น้ำเจิ่งนองไหลมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะลงมาตรงนี้ นี่ค่ะ นี่จ้า น้ำไหลมาเต็มเลยจ้า โอ้ยน้ำไหลมาเต็มเลยนะคะนี่ ไหลลงมาตรงที่น้องอยู่พอดีเลยนะคะ นี่ข้างหลังน้องจ้า โอ้ยฟ้าร้องมาแล้ว น้องเล่นโคลนจ้า น้องเล่นโคลนจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋า เปียกหมดเลยนะคะ น้องไม่มีหลังคาบ้านค่ะ ทุกวันนี้เราก็ มาเปิดออเดอร์นะคะ ขายผลไม้ออนไลน์จ้า สนับสนุนหา หลังคาบ้านให้น้องนะจ้า เราหาคะแนนซื้อสังกะสีมามุงหลังคาให้น้องน้ำเพชรแตงโมนะคะ นี่ก็โครงเหล็กเสร็จมาประมาณ1 อาทิตย์แล้วนะคะ2 อาทิตย์แล้วจ้า เราไลฟ์สดทุกวันก็ไม่พอที่จะซื้อนะคะ พอฝนตกมาน้องก็เลยเปียกอย่างนี้เลยจ้า นี่นะคะ คุณแม่ใจดีคุณพี่ใจบุญนะคะ เราไลฟ์สดเชิญแวะมาเติมคะแนนให้น้องด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยถ่ายคลิปให้ท่านดูจ้า เพราะไลฟ์สดไม่ได้เลย วันนี้ต้องพักก่อน เพราะฝนตกค่ะ ฝนตกหนักเลยค่ะอาทิตย์นี้ฝนตกหนักทุกวันเลยนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า ฝนตกหนักทุกวันเลย อาทิตย์หนึ่งแล้ว ตั้งแต่วันที่1 เดือนกันยานี้แล้วค่ะฝนมาเรื่อยๆเลยจ้านี่ข้างหลังน้องนะคะ น้ำไหลไปร่วมกันอยู่ข้างหลังน้องจ้า เพราะมันเป็นกันแทนานะคะ เป็นกันแท เสียงฟ้ามาแล้ว เสียงฟ้ามาแล้ว นี่เราก็ต้องปิดไลฟ์แล้วนะคะกลัวเสียงฟ้าเสียงฝนจ้า เปียกหมดเลยจ้า แม่จ๋าแฉะหมดเลยท่วมหมดเลยที่บ้านของน้องที่พักของน้องท่วมหมดเลยจ้า โอ้ยเปียกจ้าน้องเปียก เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรเอ้ย นี่ค่ะน่าสงสารน้องน้องมากนะคะในกลางคืนมาน้องก็นอนไม่ได้นะคะ อย่างนี้เลยจ้ากลางคืนถ้าฝนตกก็มีน้ำเฉอะแฉะ น้ำเจิ่งนองอย่างนี้ทุกที่เลยจ้าไปมัดที่ไหนก็น้ำแบบนี้เลยค่ะ น้องจะได้ไม่หลับไม่นอนทั้งคืนเลยนะคะ หลับไม่ได้จ้าหลับไม่ลงค่ะ ต้องพึ่งต้นไม้ใหญ่นะคะ พิงต้นไม้นอนหลับนะคะ เวลาน้องฝนตกแบบนี้นะคะ ถ้าน้องไม่มีบ้าน เราถึงหาทุนหาคะแนน สร้างบ้านให้น้องนะคะ เราสร้างเกือบเสร็จแล้วจ้า เรายังขาดหลังคานะคะฝนตกมาก็เปียกแบบนี้ละจ้า ถ้าเราได้หลังคานะคะ ฝนก็คงไม่เปียกแบบนี้นะคะ น้องจะได้อยู่ใต้ร่มเงาของบ้านค่ะ โอ้ยอาบน้ำฝนโอ้ยโอ้ย ตามสบายตามภาษาของช้างตามภาษาของน้องเลยจ้า ไม่รู้เลยเนาะว่าคืนนี้จะหลับไม่ได้ นี่ ฝนตกแรงเลยนะคะ ฝนตกแรงเลยจ้า นี่จ้ะ น้ำนองไปหมดเลย นี่ค่ะ หลังคาบ้านน้องน้ำเพชรนะคะ นี่ค่ะ หลังคาบ้านน้องจ้า เสียงฟ้ามาแล้วนะคะ เสียงฟ้า เสียงฝน เสียงคำรามมาใหญ่เลยนะคะ เอ้ย เอ้ย หันไปไหน หันไปไหน หันไปไหนลูก หันไปไหน ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ ฝากช่องน้องน้ำเพชรแตงโมค่ะ ช่วยมาสนับสนุนอาหารออนไลน์ของน้องด้วยนะคะ เราเปิดไลฟ์ทุกวันนะคะ หาทุนสร้างบ้านให้น้องจ้า หาทุนมามุงหลังคาให้น้องน้ำเพชรแตงโมจ้า เรายังขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะคะ ฝากคุณแม่ใจดีคุณพี่ใจบุญด้วยนะจ๊ะ ทุกๆ ท่านเลยค่ะ ฝากคุณแม่ FC ทั้งหลายด้วยนะคะ เมตตาน้องน้ำเพชรด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามน้องด้วยนะคะ ช่อง YouTube ค่ะ น้องน้ำเพชรแตงโมนะคะ น้องน้ำเพชรแตงโมจ้า อุ้ย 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 สนุกเลย <laughs> สนุก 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 คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ